จังหวัดกำแพงเพชรภายใต้การนำของนายชวลิตแสงอุทัยผู้ว่าราชการจังหวัดกำแพงเพชรมีวิสัยทัศน์ในการที่จะเป็นผู้นำการผลิตและแปรรูปเกษตรปลอดภัยและการท่องเที่ยวถิ่นมรดกโลก โดยสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดกำแพงเพชรหน่วยราชการส่วนภูมิภาคของสำนักงานปลัดกระทรวงวัฒนธรรม มีความมุ่งมั่นในการเป็นองค์กรต้นแบบทางวัฒนธรรมสร้างคุณค่าทางเศรษฐกิจและสังคมด้วยนวัตกรรมสู่การพัฒนาอย่างยั่งยืน สำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดกำแพงเพชรตั้งอยู่ที่ชั้น 3 ศาลากลางจังหวัดกำแพงเพชร และมีสำนักงานกลุ่มพิธีการศพที่ได้รับพระราชทานณวัดนาควัชรโสภณพระอารามหลวง มีนางสาวนุชรินทร์พัฒน์ธีรบุญยะเป็นวัฒนธรรมจังหวัดกำแพงเพชร และมีข้าราชการพนักงานราชการจ้างเหมาบริการบุคคลภายนอกรวม 51 คนแบ่งเป็น 4 กลุ่ม 1 ฝ่ายได้แก่ กลุ่มส่งเสริมศาสนาศิลปะและวัฒนธรรม กลุ่มยุทธศาสตร์และเฝ้าระวังทางวัฒนธรรม กลุ่มกิจการพิเศษ กลุ่มพิธีการศพที่ได้รับพระราชทาน และฝ่ายบริหารทั่วไป โดยในปีงบประมาณพุทธศักราช 2565 สำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดกำแพงเพชรมีผลการดำเนินงานดังนี้ ร่วมจัดการแข่งขันเรือยาวประเพณีจังหวัดกำแพงเพชรครั้งที่ 2 ชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี และสนับสนุนการจัดงานประเพณีบุญบั้งไฟของเทศบาลตำบลนิคมทุ่งโพทะเล เป็นการฟื้นฟูเศรษฐกิจและสังคมจากการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 อีกทั้งเป็นการเพิ่มศักยภาพและขีดความสามารถของเศรษฐกิจฐานรากภายในจังหวัดกำแพงเพชร รวมไปถึงส่งเสริมการทำผลิตภัณฑ์อนุรักษ์สิ่งแวดล้อมและการพัฒนาคุณภาพชีวิตกลุ่มเปราะบางโดยเครือข่ายทางวัฒนธรรมการนำหลักการบวรบ้านวัดโรงเรียนราชการไปขับเคลื่อนและพัฒนาผ่านโครงการพลังบวรชุมชนคุณธรรมลานธรรมลานวิถีไทย โครงการส่งเสริมคุณธรรมศีลธรรมนำการศึกษาจังหวัดกำแพงเพชร โดยขยายผลไปสู่การขับเคลื่อนองค์กรคุณธรรมอำเภอคุณธรรม เพื่อเป้าหมายในการเป็นจังหวัดคุณธรรมต้นแบบ และกิจกรรมประกวดการเล่านิทานพื้นบ้านท้าวแสนปม ตำนานพื้นบ้านของจังหวัดกำแพงเพชรในงานตามรอยเสด็จประพาสต้นพระพุทธเจ้าหลวงณเมืองไตรตรึง จากกิจกรรมการอบรมเชิงปฏิบัติการถ่ายทอดองค์ความรู้มรดกภูมิปัญญาท้องถิ่น และการพัฒนาต่อยอดลายผ้าศิลาล้อมเพชรซึ่งเป็นลายผ้าอัตลักษณ์ประจำจังหวัด รวมทั้งจัดทำสื่อประชาสัมพันธ์การใช้และสวมใส่ผ้าลายศิลาล้อมเพชรเพื่อขยายผลไปสู่การใช้และสวมใส่ผ้าอัตลักษณ์ทั้งจังหวัด จัดการแสดงทางวัฒนธรรมร่วมแสดงในงานประเพณีบุญบั้งไฟของเทศบาลตำบลนิคมทุ่งโพทะเล และการสาธิตอาหารพื้นบ้านในงานรำลึกพญาลิไทย สถาปนาพระบรมธาตุครบ 665 ปี จัดทำสื่อวีดิทัศน์เรื่องราวข้อมูลองค์ความรู้เกี่ยวกับประเพณีสลากภัตวัดศรีปุณณาวาส สื่อประชาสัมพันธ์เที่ยวชุมชนยนต์วิถี ชุมชนคุณธรรมวัดพระบรมธาตุนครชุม และส่งเสริมทักษะการสร้างคอนเทนต์ต่อยอดองค์ความรู้และเทคโนโลยีสมัยใหม่ให้คนในชุมชน ผ่านโครงการคัดเลือกชุมชนแชมเปี้ยนนักเล่าเรื่องเที่ยวชุมชนยนต์วิถี การเทิดทูนสถาบันหลักของชาติ โดยเข้าร่วมงานพิธีการที่เกี่ยวข้องกับสถาบันพระมหากษัตริย์ เช่น วันเฉลิมพระชนมพรรษา วันคล้ายวันพระราชสมภพ วันคล้ายวันประสูติของพระมหากษัตริย์และพระบรมวงศานุวงศ์ วันที่ระลึกคล้ายวันพระบรมราชสมภพ วันเสด็จขึ้นเถลิงถวัลยราชสมบัติ และวันสวรรคตของสมเด็จพระบูรพมหากษัตริยาธิราชเจ้า การจัดพิธีเจริญพระพุทธมนต์สมโภชพระพุทธรูปสำคัญประจำจังหวัดกำแพงเพชร เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี การตั้งโต๊ะหมู่บูชาพร้อมสมุดลงนามถวายพระพรชัยมงคล การจัดนิทรรศการเฉลิมพระเกียรติ การทำกิจกรรมจิตอาสาบำเพ็ญสาธารณประโยชน์ วัฒนธรรมอาสาทำความดีทั้งแผ่นดิน การรักษาและสืบสานศาสนาศิลปะและวัฒนธรรม จัดกิจกรรมส่งเสริมพระพุทธศาสนา เนื่องในเทศกาลวันวิสาขบูชา วันอาสาฬหบูชาและเข้าพรรษา โครงการเข้าวัดปฏิบัติธรรมวันธรรมสวนะ ศูนย์ศึกษาพระพุทธศาสนาวันอาทิตย์ หน่วยเผยแพร่ศีลธรรมทางพระพุทธศาสนา การประชุมเชิงปฏิบัติการพัฒนาสมรรถนะพระธรรมวิทยากรในการเผยแผ่พระพุทธศาสนา นอกจากนี้ได้ดำเนินการขับเคลื่อนการดำเนินงานตามนโยบายฟื้นฟูวิถีชีวิตชาวกะเหรี่ยง โดยจัดทำวีดิทัศน์การส่งเสริมมรดกภูมิปัญญาวัฒนธรรมของกลุ่มชาติพันธุ์กะเหรี่ยงจังหวัดกำแพงเพชร ในด้านที่อยู่อาศัย อาหาร ผ้าและการแต่งกาย ดนตรีและการแสดงจำนวน 4 ตอน การส่งเสริมการนำวัฒนธรรมมาสร้างเศรษฐกิจ ร่วมจัดแสดงนิทรรศการวิถีวัฒนธรรม สาธิต และจำหน่ายผลิตภัณฑ์ทางวัฒนธรรม และกิจกรรมเผยแพร่ศิลปะการแสดงพื้นบ้าน ภายใต้โครงการสืบสานศิลปะวัฒนธรรมภูมิปัญญาท้องถิ่น วัดอนุรักษ์มรดกไทย จัดนิทรรศการองค์ความรู้การแข่งขันเรือยาวประเพณี การแสดงผ้าอัตลักษณ์จังหวัดกำแพงเพชร ผลิตภัณฑ์ซีพอตและผลิตภัณฑ์จากชุมชนคุณธรรม ตามโครงการเผยแพร่ศิลปะและวัฒนธรรม ในงานแข่งขันเรือยาวประเพณีจังหวัดกำแพงเพชรครั้งที่ 2 นำผลิตภัณฑ์ CC พอตผลิตภัณฑ์วิถีวัฒนธรรม อาหารพื้นถิ่น การแสดงระบำชากังราว และผ้าอัตลักษณ์ประจำจังหวัด เข้าร่วมงานมหกรรมวัฒนธรรมแห่งชาติ วิถีถิ่นวิถีไทยภาคเหนือที่จังหวัดแพร่ การจัดแสดงนิทรรศการผ้าลายศิลาล้อมเพชร และผลิตภัณฑ์วัฒนธรรม ในกิจกรรมรวมพลังสตรี อนุรักษ์ผ้าถิ่นไทยดำรงไว้ในแผ่นดินกำแพงเพชร รวมทั้งจัดแสดงและจำหน่ายสินค้าทางวัฒนธรรม CC พอตในกิจกรรม จิบกาแฟแชร์ความคิดจังหวัดกำแพงเพชรครั้งที่ 7 ที่ส่วนราชการในสังกัดกระทรวงวัฒนธรรมร่วมเป็นเจ้าภาพ การยกระดับซอฟต์พาวเวอร์ของไทย ร่วมจัดแสดงและจำหน่ายผลิตภัณฑ์ผ้าจากชุมชนคุณธรรมบ้านใหม่ศรีอุบล ในงานเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระบรมราชชนนีพันปีหลวง ภูษาศิลป์จากท้องถิ่นสู่สากล ดำเนินการตรวจสถานประกอบกิจการตามกฎหมายว่าด้วยภาพยนตร์และวีดิทัศน์ และร่วมตรวจสถานประกอบธุรกิจโรงแรม และสถานประกอบกิจการพร้อมกับชุดปฏิบัติการจัดระเบียบสังคมแบบบูรณาการ และการฝึกอบรมเชิงปฏิบัติการเสริมสร้างศักยภาพเครือข่ายศูนย์เฝ้าระวังทางวัฒนธรรมในส่วนกลางและส่วนภูมิภาค การยกระดับการศึกษาและการเรียนรู้ทางวัฒนธรรม ร่วมพัฒนาแหล่งเรียนรู้ของชุมชน ผ่านโครงการพิพิธภัณฑ์พื้นบ้านวัดเกาะรากเสียดนอก การยกระดับการบริหารจัดการงานวัฒนธรรม ลงพื้นที่สำรวจ จัดทำและจัดเก็บข้อมูลศิลปินร่วมสมัย หอศิลป์ แกลเลอรี่ บ้านศิลปิน และแหล่งเรียนรู้ทางศิลปะในจังหวัดกำแพงเพชร งานอื่นๆ ตามที่ปลัดกระทรวงวัฒนธรรมมอบหมาย จัดการอบรมเชิงปฏิบัติการการจัดทำแผนชุมชนด้านวัฒนธรรมระดับอำเภอของอำเภอคลองลาน ร่วมกับส่วนราชการและเครือข่ายทางวัฒนธรรมในพื้นที่ นำหลักธรรมาภิบาลและการบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดีมาใช้ในการบริหารราชการ โดยร่วมประกาศเจตจำนงสุจริต งดรับงดให้ของขวัญของกำนันจากการปฏิบัติหน้าที่ No Gift Policy ส่งเสริมการสร้างสุขภาพร่างกายของบุคลากรให้แข็งแรง ด้วยการออกกำลังกายในกิจกรรมลานวัฒนธรรมสร้างสุข และในโอกาสที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี เดินทางมาตรวจราชการในพื้นที่จังหวัดกำแพงเพชรเมื่อวันที่ 7 กรกฎาคม 2565 สำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดได้ร่วมสนับสนุนการปฏิบัติงานณศาลหลักเมืองและวัดคูยางพระอารามหลวง สำหรับการปฏิบัติงานพิธีการศพที่ได้รับพระราชทานตามพระบรมราโชบาย ได้ดำเนินการปฏิบัติงานพิธีการศพตามหลักเกณฑ์ของสำนักพระราชวังและกระทรวงวัฒนธรรมให้เป็นไปด้วยความเรียบร้อย สง่างาม และสมพระเกียรติ ทายาทและวงศ์ตระกูลของผู้วายชนต่างล้วนสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้ นอกจากนี้ยังได้สนับสนุนการปฏิบัติงานของสำนักพระราชวัง พิธีการที่เกี่ยวข้องกับสถาบันพระมหากษัตริย์ กิจกรรมทางศาสนา กิจกรรมจิตอาสา และกิจกรรมของส่วนราชการ และกิจกรรมอื่นๆตามความเหมาะสมกับความสามารถของเจ้าหน้าที่ปฏิบัติงานพิธีแต่ละนายด้วย สำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดกำแพงเพชร มีช่องทางการประชาสัมพันธ์ข่าวสารและกิจกรรมของสำนักงานผ่านทาง Facebook YouTube และมีรายการวิทยุคุยข่าวเล่าขานงานวัฒนธรรม ออกอากาศทุกวันพฤหัสบดีที่ 1 3 และ 5 ของเดือน ทางสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดกำแพงเพชร FM 97.75 เมกะเฮิรตซ์ การจัดสรรและเบิกจ่ายงบประมาณของสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดกำแพงเพชร ได้รับการจัดสรรงบประมาณจำนวน 6,600,284 บาท ดำเนินการเบิกจ่ายแล้วในวันที่ 31 สิงหาคม 2565 จำนวน 662,576 บาท 50 สตางค์ คิดเป็นร้อยละ 94.88 สำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดกำแพงเพชร มุ่งมั่นที่จะสืบสานงานวัฒนธรรม ร่วมสืบสาน รักษา ต่อยอด เพิ่มมูลค่าทางเศรษฐกิจ ด้วยการนำทุนทางวัฒนธรรมมาสร้างมูลค่าเพิ่มทางเศรษฐกิจ เพื่อก่อให้เกิดประโยชน์แก่ประชาชน เกิดวัฒนธรรมชุมชน เพื่อสร้างคนดี สังคมดี เสริมคุณค่าในสังคม เพื่อเป็นรากฐานในการพัฒนาประเทศอย่างยั่งยืนสืบไป